วันนี้มีแต่เครื่องสวยๆครับ อยู่ผม BossPC เหมือนเช่นเคยครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดู 3 เครื่อง 3 ตากันว่ามีสเปคอะไรกันบ้างนะครับผมอ่ะเราเริ่มกันที่เครื่องแรกครับก็คือเครื่องนี้ 23,990 เรียกได้ว่าเป็นสเปค signature ของ BossPC เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าในงบ 20,000 กลางๆ 20,000 ต้นๆ แล้วกันเนาะ 23990 เนี่ย สเปคตัวเครื่องนะครับ ผมบอกเลยว่าเครื่องเนี่ยเล่นเกมได้สุดทุกเกมแล้วกันนะครับ แล้วก็ผล test เหมือนเดิมนะ ทักหาแอดมินได้ เครื่องนี้คือ Intel i5 72 ครับ 12400F 6 Core 12 Thread Turbo 4.4 GHz ครับ แล้วก็มาพร้อมกับ RAM ครับ 16 GB DDR4 bus 3200 M.2 ครับNVMe 256 GB จาก King Bank นั่นเองครับ เมมบอร์ดตัวนี้ BioStar H610M นะครับ หรือว่าใครอยากขยับเป็น B760M ก็แจ้งที่แอดมินได้ หรือว่าใครอยากขยับแรมเป็น 32 GB ก็แจ้งที่แอดมินได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวการ์ดจอตัวนี้เป็น Gigabyte นะครับ RTX 4060 8 GB GDDR6 เป็นตัว 2 พัดลมนั่นเองครับ Power Supply 700 วัตต์ 80 พัทไว้จาก Xigmatek นั่นเองครับ แล้วก็ตัวเคสตัวนี้คือ Adventure Pro Black นั่นเองจากทาง Tsunami เป็นตู้ปลาเป็นเคสกระจกทุกอย่างมือหนึ่งทั้งหมดครับ ถัดมามาดูเครื่องนี้ ผมพูดอย่างนี้แล้วกันว่าเครื่องนี้นะจะแพงกว่าเครื่องนี้ 900 นะครับ เพราะว่ามันเป็น M.2 NVMe 512 จิกนอกนั้นสเปคเดียวกัน อย่างที่บอกครับเคสอาจจะแตกต่างกันแต่ว่าเคสเลือกได้ในที่แบบว่าไม่ต้องเพิ่มเงินเนี่ยมันน่าจะมีสักประมาณ 30-40 แบบที่ไม่ต้องเพิ่มเงินนั่นเองนะครับ ดังนั้นแล้วสเปคเดียวกันนะ ต่างกันแค่ M.2 เครื่องนี้จะได้ 512 จิกแล้วเคสลูกค้าเลือกมาเป็น IT Sonar XZ นะครับ จะเปลี่ยนไฟได้ด้วย พัดลมด้านหน้า 1 ตัว ด้านหลังอีก 1 ตัวนะครับ ตามนี้เลยโอเค ใครอยากได้ความจุเยอะๆ อยากอัปเกรด อยากอะไรก็แจ้งแอดมินเหมือนเดิม ขายของทุกอย่างเป็นของมือหนึ่งหมดนะ ไม่ต้องมาถามหามือสองแล้วนะครับ ไม่มีนะครับ <coughs> อ่ะโอเคครับ เครื่องนี้คือเอาราคาก่อนนะ 34,990 อยู่กับ Intel i5 74 ที่เป็น gen ล่าสุดเลยนะ 14400F 10 Core 16 Thread นะครับ Turbo 4.7 GHz แล้วก็แรมตัวนี้คือ XPG ครับ 16 GB DDR4 bus 3200 คือ8 GB คูณ2 Dual Channel เป็นแรม RGB นั่นเอง ชุดน้ำ 2 ตอนครับ 240 มม เป็นตัว CS 240 นั่นเองแล้วงั้นแล้วเรื่องการระบายความร้อนเครื่องนี้คือจบนะ แล้วก็ตัว M.2 ตัวนี้ NVMe นะครับ ความจุก็อยู่ที่ 512 GB จาก ADATA นั่นเองครับ แล้วก็ตัวการ์ดจอเนี่ยเป็น RTX 4060 Ti จาก Zotac Gaming เป็นตัว Twin 8 นะครับ เป็นตัว GDDR6X นั่นเอง ตัว 2 พัดลมนะ 4060 Ti ผมมองว่า 2K เนี่ยจบได้ทุกเกมอยู่แล้ว แล้วก็ Power Supply ครับ เป็นตัว 800 วัตต์ 80 พัทไว้จาก Mega Max หรือว่า Xiaomi นั่นแหละนะครับ เมมบอร์ดตัวนี้ก็คือ H610M จาก BioStar นั่นเองครับ เคสตัวนี้คือ Adventure Pro Black นะครับ Adventure Pro Black นะ ตัวนี้จบออกมาก็ สวยงามลงตัวครับ ตามนี้เลยอ่ะโอเค ฝากทุกเครื่องวันนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยแล้วกัน ใครอยากได้คอมเอาไปทำอะไรนะ ก็ติดต่อ BossPC ได้เลย เอาไปเล่นเกมไปทำกราฟิกไปตัดต่อไป stream เกม ไปทำงานไปเอกสารออฟฟิศอะไรงี้ก็ติดต่อ BossPC ได้โดยตรง แล้วก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะ มาถามราคาแล้วก็มาปรึกษาดูก่อน ถ้าสมมุติราคามันแพงเกินไปหรือ ไปเทียบกับร้านอื่นแล้วเราแพงเกินไปอันนี้ก็แล้วแต่จะตัดสินใจแต่ว่าร้านเราก็มีบริการที่มาตรฐานอยู่แล้ว ดังนั้นแล้วก็อย่าลืมถามเรื่องบริการหลังการขายแต่ละร้านด้วยนะครับว่าเขามีอะไรให้คุณบ้างนะครับ อย่างร้านผมก็จะมีแบบนี้ อีกร้านนี้ก็จะมีแบบนี้ ดังนั้นแล้วถามให้ครบ อย่าถามแค่ราคา ฝากไปด้วยแล้วกันครับที่ BossPC ครับ